สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ Livenplay Channel นะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับเกม exos heroes นะครับ วันนี้นะครับผมมาเป็นคลิปแทนนะครับ เพราะว่าติดภารกิจในการทำไลฟ์นะครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนที่รอด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ กับการ มาลุ้น เขาเรียกว่าลุ้นตู้ประจำสัปดาห์แล้วกันนะครับ ก็ทุกสัปดาห์เราต้องมีการลุ้นกันจริงๆ ตู้ MISTY เนี่ยผมสารภาพตามตรงเลยว่าผมเปิดวันละรอบนะ ผมอะเติมเข้าไปอีกนิดนึงแล้วผมก็เปิดวันละสิบ สิบ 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 สิบเนี่ยหกวันติดกันเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ผมแบบมีหลักการเชื่อที่ผมเคยบอกว่าผมชอบเปิดวันละรอบแหละก็เลยแบบไม่ได้อัดคลิปมาลง เพราะว่ามันเปิดวันละทีวันละทีวันละทีอะไรเงี้ยแล้วก็จะอัดมารวมกันก็ดูจะลำบากนะครับ ต้องมานั่งต่อกันเล่ากันก็เลยเออมาเดี๋ยวมาเปิดวันนี้ทีเดียวเลยกันสองแพ็คนะครับกับคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีเปิดตรงอื่นด้วยรวมกันไปเลยนะครับ ก็วันนี้มีตู้ใหม่เข้ามาแล้วก็คือ Forgotten Memory นะครับเป็นตู้เดิมนะครับเอากลับมา rerun ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณสามารถจะเลือกได้ระหว่างเอ่อ เอฟ ซี กรอบทองลัตลี่นะครับ เอฟ ซี กรอบทองบาทอรี่ เอฟ ซี กรอบดำเอมม่า เอฟ ซี กรอบดำดีว่า เอฟ ซี กรอบดำลีดแมรี่แล้วก็ เอฟ ซี กรอบดำแอนนี่นะครับในตู้นี้นะครับตัวละครที่ผมแนะนำนะครับก็คงหนีไม่พ้น เอฟ ซี กรอบทองบาทอรี่แล้วก็ เอฟ ซี กรอบทองลักลี่นะครับเพราะว่าบาทอรี่เนี่ย แน่นอนแหละหลายๆคนที่ยังไม่มีโดยเฉพาะผู้เล่นมือใหม่นะครับผมแนะนำให้เลือกตัวนี้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครออร่าข้อที่หนึ่งนะครับเป็นตัวละคร core หลักในการทำทีมนะครับของเมืองกินแลนด์นะครับแล้วก็บาทอรี่เนี่ยเป็นตัวละครที่เคลียร์ดันดันรายวันได้ดีนะครับเป็นตัวละครธาตุน้ำที่เป็นท่า skill หมู่สองท่านะครับสามารถจะเอ่อ ลงดันรายวันเนี่ยง่ายมากนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่มีออร่า Tranquil นะครับทำให้ตัวละครของเพื่อนเราเนี่ยตายยากขึ้นด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในตู้นี้แล้วหากคุณยังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่และต้องการจะหาตัวละครไปช่วยใช้ในโหมดต่างๆนะครับบาทอรี่เป็นตัวละครที่ a must เลยนะครับคือแนะนำมากๆตัวละครที่สองคือลัตลี่อย่างที่บอกคือลัตลี่เก่งขึ้นมากในช่วงหลังๆนะครับเป็นตัวละครที่ครอบจักรวาลเช่นเดียวกันนะครับสามารถจะ support เพื่อนทำ damage หมู่ได้ลงดันรายวันได้นะครับแล้วก็เป็นตัวละคร Wasted Race ที่เป็นหนึ่ง core สำคัญที่ทำงานร่วมกันกับกราฟนะครับหรือเป็นตัวละครเสริมในทีมต่างๆก็ได้ตอนนี้ลัตลี่เนี่ยถูกใช้เยอะมากใน พี วี พี และ Arena นะครับก็ เออจริงๆก็ดีแต่ถ้าผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีบัตเตอรี่เลยแล้วไม่อยากจะ แบบเร่งมากอยากจะทำทีละตัวทีละทีมให้มันแข็งแรงเนี่ยผมก็ยังเชียร์บัตเตอรี่มากกว่านิดหน่อยนะครับเป็นภาษีที่ผมให้ละกันแต่ว่าลัลลี่ก็สามารถเป็นตัวละครที่เลือกได้นะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจในตู้นี้ก็คือ เอฟ ซี Annie นะครับ เอฟ ซี Annie เป็นตัวละครที่สามารถจะ buff damage ได้นะครับ buff เอ่อออกตัวละครที่ตีออกเร็วที่สุดได้เพิ่ม speed ได้นะครับใส่โล่กันตาย immune ได้นะครับเป็นตัวละครที่เอาไว้สำหรับทีมสายบุกนะครับทำให้ damage จัดจ้านขึ้นนะครับออกไวขึ้นแล้วก็สามารถจะปิดบัญชีได้เร็วขึ้นจริงๆอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะกับ arena ในสมัยก่อนมากกว่าแล้วกันแต่สมัยนี้ก็ยังพอใช้ได้บ้างแต่ก็จะลดลดภาระหน้าที่ลงมาภาษีก็จะลดลงมาตามกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยแอนนี่ยังเป็นตัวละครธาตุไฟ ที่ใช้ลงดันรายวันไม่ได้แย่มากนะครับ เพราะว่าตัวละครของแอนนี่เองก็มี skill หมู่ และเป็น skill burst ด้วย เพราะนั้น damage ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมพอจะให้ภาษี อาจจะน้อยกว่าแอนนี่หรือพอๆกันกับแอนนี่ก็คือดีว่าดีว่าเป็นตัวละครเอ่อธาตุธาตุ machine นะครับที่ทำ skill หมู่ได้มี skill ตีเดี่ยวที่รุนแรงนะครับเป็นทีม ที่เอาไว้เล่นกับพวกแอคทริสได้ก็ไม่ได้แย่มากนะแต่ว่าก็ไม่ได้ดีที่สุดในทั้งสามตัวนี้ถ้าเกิดผมให้ภาษีเนี่ย ผมจะเชียร์เป็นบัตทอรี่กับลัตลี่เป็นหลักนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยหากคุณยังได้ไม่ครบห้าตัวเนี่ยยังไม่ครบห้าเพื่อทำ Core Memory เนี่ยก็เลือกเลือกไปเถอะครับมันไม่ได้แย่มากครับเพราะนั้นวันนี้ผมตั้งใจจะมาเลือกบาทอรี่นะครับแบบนี้ซึ่ง นะครับมันก็มีตู้นี้อีกนะครับที่ผมเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้อะไรแต่ผมเลือกเป็นซาบรีน่ามาแต่ก็คงไม่เปิดแล้วนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยเออมันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรนะใช้เซฟค่อนข้างเยอะเลยนะครับในการจัดการนะแต่ว่าตู้ที่ผมอยากจะเปิดวันนี้ด้วยเนี่ยคือตู้นี้ครับเพราะผมลงทุนไปแล้วเยอะมากคือตอนแรกผมเปิดไปหก step ใช่ไหมครับแล้วผมก็เปิดอีกวันละรอบไปเรื่อยๆคู่กันกับตู้นี้เลยผมจะใช้ทฤษฎีวันละรอบไปเรื่อยๆซึ่งสุดท้ายวันละรอบของผมเนี่ย ก็ออกมาเป็นกราฟนะครับได้กราฟมาแล้วหนึ่งตัวนะครับแต่จริงๆตู้เนี้ยผมอยากได้จริงๆคืออยากได้เรเชล นะครับเพราะว่าเรเชลผมเนี่ยยังฟิวชั่นแค่หนึ่งผมถึงบอกว่าตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำที่ผมรับได้ในการจะเอาไปเล่นแบบเออมันเริ่มสู้ใครได้จริงๆเนี่ยเอาแบบสุดๆเลยอ่ะเริ่มเริ่มมาแล้วก็คือฟิวชั่นที่สองเพราะว่า stat มันจะกระโดดค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยมีความต้องการอยากได้เรเชลไปใช้ นะครับไปอัพฟิวชั่นแล้วกันนะพูดตามนี้นะก็วันนี้เนี่ยเปิด เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับไม่ได้เปิดเยอะมากเพราะว่ามีปัญหาเรื่องข้อจำกัดเรื่องทรัพยากรนะครับเก็บไม่ทันนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นการเปิดก่อนนะเดี๋ยวผมจะมีคลิปตีมิวสามร้อยตัวที่ที่แจกนะเดี๋ยวในคลิปนั้นผมจะแจกจะชี้แจงไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ผมจะมาตีบวกดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับแต่คลิปนี้ผมจะเปิดตู้นี้สองครั้งนะครับใช้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะเหลือเกือบๆแต่แตะหมื่นเซสนะครับผมจะพยายามเก็บไว้ให้ได้หมื่นเซสทุกครั้งนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือจะเปิดตู้นี้หนึ่งครั้งนะครับ Forgotten Memory เผื่อโชคดีได้บาโทรี่เลยแล้วก็ไฮไลท์วันนี้จะเปิดตู้ Mythic Misty ทั้งหมดสองครั้งนะครับเก็บเก็บตั๋วมาแทบตายนะถึงเวลาแล้วที่เราต้องเอามาใช้นะครับ โอเคมาเปิดได้แค่สองครั้งนะครับก็ยี่สิบหกโปรนะครับแต่ได้ทั้งหมดได้แค่สองแหละได้แค่ยี่สิบใบนะ โอเคเรามาเริ่มจาก ตู้นี้ก่อนละกันนะครับตู้ตู้ได้แห่งความชิบหายนะ <laughs> คือคือมัน มันจะชดเชยให้เราแหละคือเหตุผลที่ผมว่าตู้นี้ผมอยากเปิดหน่อยนึงเพราะว่ามันจะมีการชดเชยคืนมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เราเปิดไปคือถ้าเกิดเราได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นกำไรเท่านั้นนะครับแล้วผมก็เปิดไปวันละรอบวันละรอบวันนี้เลยจะเปิดวันนี้สองรอบนะครับก็หวังว่าจะได้เรเชลนะนะครับเหลือแค่ยี่สิบหกวันเองนะครับก็ใครมีเซสตอนนี้เป็นผู้เล่นมือใหม่เนี่ยจริงๆตู้นี้เป็นตู้ที่ผมค่อนข้างชอบนะค่อนข้างเชียร์นะเพราะมันดีกว่าตู้ได้ตู้อื่นทุกตู้ตั้งแต่เคยมีมาเลยนะครับก็ ตู้นี้แหละคุ้มค่านะครับสำหรับใครที่อยากจะทำทีมให้แข็งแรงไม่ได้เน้นเน้นหาตัวใหม่มากมายนะครับก็จะเปิดสองรอบนะครับมาครับรอบที่หนึ่ง นะครับอยากคิดถึงเพื่อนๆในไลฟ์มากเราต้องกดหนึ่งกันมานะครับตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์เป็นคลิปก็ลุยเลยแล้วกันนะครับไป เราจะใช้สูตรดั้งเดิมของเรานะครับ ในการกด skip ตอนดีดนิ้วนะครับ แล้วก็มีสูตรจิ้มหน้าที่เป็นสูตรคู่บุญของผมมาอย่างอย่างยาวนานนะครับ นะครับ บุญมีแต่กำบังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไปครับ ขอเถอะเรเชล ฮึบ เป็นเสียงลม เสียงลือ เสียงลม เสียงเล่าอ้างนะครับ แต่ไม่กระดิกหัวมาก็คือไม่ได้นะครับ ได้เป็นห้าดาวเบอร์นาเดสนะครับ คือหลังๆเนี่ยพอเราได้คุมแดงเนี่ยเรารู้จังหวะแล้วไง มันก็เลยให้เราลุ้นน้อยลงนะ เวลาเราเรากดอะคือถ้าเรารู้เห็นจังหวะจะรู้เลยอันนี้น่าจะคุมแดงนะ นะครับ มันจะมีจังหวะกระกระตุกตอนแรกนิดนึงนะครับ มาแล้ว ไม่ใช่นะครับ เป็นเสียงลม เสียงลือ เสียงลม เสียงลมอ้างอันใดนะครับ เป็น พี่วาลานะครับ คือ MISTY เนี่ยผมเริ่มเห็นคนได้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เห็นคนใช้เยอะมาก ทุกครั้งที่เห็นก็จะเจ็บใจอยู่ในใจลึกๆว่าทำไมมันไม่ทำไมมันเป็นวันของเราบ้างนะนะครับ มันควรจะเป็นโอกาสของเราบ้างหรือเปล่านะ แต่มันไม่ได้นะ ก็รอบแรกก็เกลือไปนะครับ ได้ห้าดาวมาสองตัวนะ ก็ ครับ เอาห้าดาวไปลงสเกลได้นะ จริงๆการเปิดตู้เนี้ยก็อย่าเพิ่งมองลบอย่างเดียวนะ ใครชอบ ลงสเกลอ่ะ ตัวละครห้าดาวมันให้แต้มเยอะนะครับ คุ้มอยู่นะ ก็ไม่แย่นะ แล้วได้ชดเชยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง สอง ไปรอบที่สองครับ วันนี้คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะ ผมจะพยายามทำคลิปกลับมาให้เยอะขึ้นนะครับ หลังๆติดภารกิจเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ก็รู้สึกผิด ฮึบ โอ้โห ไม่กระดิกหัว ไม่มีสะบัดอะไรเลยนะครับ
Would you know
เป็นแค่เสียงลมนะครับ เป็นวาเลนติน่านะครับ
fear is? I'll give
ได้ห้าดาวดีกว่าไม่ได้นั้นเพื่อน อย่าเพิ่งไปอึดอัดใจเอานะครับ ได้ก็ดีแล้วนะครับ ก็เอามาลงสเกลบ้าง เอามาผสม เอามาทานเซนให้ครบนะครับ ไป ฮึบ อื้อหือ อันนี้เป็นความเงียบงันนะครับ
Oh.
ผมก็ต้องจะเปิดวันละรอบแหละนะครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ อืม มันก็ สนุกกับเกมไม่คิดมากนะครับ ฮึบ มาแล้ว ไม่ได้นะครับ อื้อหือ หลอกล่อให้ดีใจ โอ้รอบนี้มาสี่ตัวเลยเว้ย ขอเถอะ ขอเรเชลนะครับ กำลังใจต้องมา ฮึบ ตัวเดียวที่เธอต้องการ อือหือ
I appreciate.
อื้อหือ มาเยอะมากนะครับ มาห้าหกตัวเลย แต่ยังไม่มี คุมแดงใดๆ น่าจะแตกแล้วนะครับ สงสัยจะแตกแล้วนะครับ มันเยอะไปแล้วนะครับ เฮ้ย ยังอีกหกรอบ โอ้โหย คุมแดงต้องมาแล้วล่ะเพื่อน อย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง ฮึบ โอ้โห เอ้ย โห เจ็ดตัวครับ <coughs> เจ็ดตัวในหนึ่งรอบ หลบเยอะมาก มีดีที่ลุ้น โอ้โห มีดีแค่ให้ลุ้น โอ้โห เยอะมากครับ หลบเยอะมาก แต่หลบไปไม่ได้เลย เฮ้ย ผมเหลือ เก้าร้อย พอดีอะ ผมเปิดอีกรอบแล้วกัน แล้วก็ไปเปิดตรงนั้น สอง รอบนะ เปิดตรงนี้ สองร้อย แล้วก็เปิดตรงนี้ เจ็ดร้อย นะครับ อ่ะ ไหนๆ อัดคลิปละ เต็มที่หน่อยนะ นานๆ เพื่อนๆ จะได้มาเจอกันแล้วอาทิตย์นี้ไม่มีไลฟ์ด้วยนะ จัดไป เรเชลมา นะ คือผมอยากได้นะ ผมอยากได้เรเชลจริงๆนะ ไม่งั้นไม่มาเปิดหรอกนะครับ หนึ่ง สอง ฮึบ กราฟเนี่ยผมจะ fill ห้าแล้วนะครับ กราฟจะเป็นตัวแรกของออร่าที่ผม fill ห้านะ ตามมาลัตลี่อะผม fill สี่ละ ลัตลี่ผม fill สี่ จริงๆ ถ้าเกิดตู้นี้ผมเลือกลัตลี่เนี่ยผมก็ลุ้น fill ห้า แต่ว่า ผมว่า ผมอยากได้บาโทลี่มา fill สาม fill สี่ก่อนนะ นะครับ อยากค่อยๆทำทีมขึ้นมาให้เป็นชิ้นเป็นอันนะ ผมใช้บาโทลี่บ่อยมากนะ ลัตลี่เนี่ยอีกหนึ่งตัวก็เดี๋ยวลองดูว่ามันได้จากตรงไหนนะ เดี๋ยวมันก็ต้องรอดูว่า Eternal Bond มันจะกลับมาอีกไหมนะครับ โหนี่ผมไม่ได้เลยเลยเนี่ย เฮ้ย ในคลิปขอคุมแดงสักอันไม่ได้เหรอเพื่อน อื้อหือ เรียบร้อยครับผม เจ๊งครับผม แต่ไม่เป็นไร เจ๊งตู้นี้ดีกว่าไปเจ๊งตู้ MISTY นะ อย่าลืมว่าเป้าหมายวันนี้เราคืออะไรครับ อ่ะ อันนี้ สองร้อย นะครับ กับการหาบาทูรี่นะครับ รอบแรกรอบเดียวนะครับ ใจสู้นะครับ มาดูว่าผมจะได้หรือเปล่า ไป ขอพลังใจส่งกันมาหน่อยนะครับ ส่งกันมาแบบระดับแบบไม่ real time ก็ได้นะ ส่งมา off ส่งมาเป็นแบบออฟไลน์ก็ได้ <laughs> ไปครับ ฮึบ เออเออ น้องโมนิก้าครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ จบไวเหมือนโกหก นะครับ บอกว่าอย่าลุ้นเยอะ อย่าฝืนโชคชะตานะครับผม เป็นสิ่งที่ชะตาที่มีอาจเลี่ยงนะครับ คือความเกลือนะครับ มา มาถึงไฮไลท์วันนี้แล้วนะครับ จะเป็นวันที่ผมมีความสุขหรือเปล่า เราต้องมาดูกันกับน้อง MISTY นะครับ ลงทุนไปไม่น้อย เจ็บไปไม่น้อย น้ำตาที่ไหลริน ความเศร้าที่เสียไปนะครับ จะถูกปลดล็อกในวันนี้หรือไม่ ทุกคนครับ ติดตามชมกันตอนนี้เลยนะครับ สองรอบแบบจัดหนักจุกๆ ไปครับรอบแรก ฮึบ แต่ผมชอบ cutscene อันนี้มากอะ คือเหตุผลที่ผมแบบชอบเปิดวันละวันละวันละรอบแบบแบบแบบเปิดแบบจรรโลงใจตัวเองอะ คือเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันรู้สึกแบบ เออ หนึ่งวันมันได้ลุ้นอะไรมันๆแบบนี้ มัน มันทำให้เราแบบคิดถึงเกมนี้อะ มันเติมเต็มอะ ผมจะชอบแบบใช้สูตรแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตื่นเช้ามาแล้วก็ อ่ะ สักรอบหนึ่ง จรรโลงใจก่อนทำงานนะครับ <laughs> แต่มันไม่มีวันไหนเป็นวันของผมสักทีอะดิ นี่ผมดวงไม่ค่อยดีนะ ตั้ง ตั้งแต่ตู้เก่าจนมาถึงตู้นี้แล้วผมแบบ ดวงค่อนข้างแย่นะครับ ไม่ได้ดีมากเหมือนแต่ก่อนนะ ผมเคยมือทองกว่านี้นะ ผมเคยเป็นนักเปิดมือทองกว่านี้ ตอนนี้ผมเริ่มแบบ เริ่มแบบช้ำน้ำช้ำหนองนะครับ เรามาดูว่าวันนี้ผมจะได้ MISTY สมใจหรือเปล่านะ เพื่อนๆหลายคนเริ่มได้แล้วนะครับ เริ่มมายั่วผมแล้วนะ สุดท้ายเราจะได้สุดท้ายก็เราถึงเป้าหมายเดี๋ยวเหมือนกันนะครับใครที่เป็นสายฟรีสายเติมสายอะไรก็ไม่ต้องคิดมากนะสุดท้ายเราจะถึงเป้าหมายเดียวกันนะวันใดวันหนึ่งก็จะต้องเป็นวันของเรานะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ อืม บรรยากาศมันก็ดูมีความเศร้าหมองนะ นะครับ เราจะเศร้าไปกับเขาหรือเราจะมีแสงประกายแห่งความหวังจากน้อง MISTY นะครับขอตัวหนึ่งมาให้ชื่นใจก่อนนะ เอามาให้อัพเอามาให้จับเอามาให้สัมผัสก่อนนะมันจะเริ่มเก่งเมื่อมีสักสองสามตัวนะเพื่อนๆแล้วก็ต้องมีทรัพยากรในการไปลงมันนะ แต่ประเด็นคือผมไม่ได้ไงเพื่อนๆเข้าใจปะ นะครับแล้วเวลาผมไปลง arena แล้วผมเห็นคนอื่นใช้อะแบบ ผมรู้สึกแบบ ผมรู้สึกแบบเจ็บปวดอะ เฮ้ยเฮ้ยมันมีแสงมันมีแสงแสงแสงนี้คือแสงนี้คือเออแสงของลูกเบลิช
Nothing I can't sacrifice
เอ อ
for the most important.
ชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงนะครับ รอบแรกนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดหวังดิ นะครับคลิปเราอาจจะอยู่ในไฮไลท์วันสุดท้ายรอบสุดท้ายนะนะนี่เปิดมาในวันนี้คือ ค่อนข้างไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับดูดิอันนี้ก็ไม่ได้เปิดไปสามทีใช่ไหม เปิดไปสามครั้ง อันนี้รอบแรกสองร้อยก็ไม่ได้นะ อันนี้เปิดรอบแรกก็ไม่ได้นะสรุปให้มา อย่าได้รอช้าครับ ผมลอง skip จังหวะแรกทีดีกว่าปึ๊บนี่ผม skip ทีนึงดีกว่า ลองสูตรใหม่ skip ทีแรกแล้วก็มาดูทีที่สองนะครับ ผมอยากรู้มากเลยเวลา MISTY มามันจะเป็นยังไงนะ อยากเห็นมากเลยอะ เดี๋ยวคลิปหน้านะ สามร้อยถลุงสามร้อยสามสิบมิล มาดูกันว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ ที่สุดของแจ้แล้วนะ จี เอ็ม เกมนี้นะครับเฮ้ยเฮ้ยเผลอกด skip ไปแล้ว <laughs> ไม่นะกดผิดคุ้นเคยไป แบบนี้หมายความว่า oh no เฮ้ย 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 เฮ้ยเพื่อนๆอย่าบอกนะอย่าบอกว่าสิ่งเฮ้ยเพื่อนในที่สุด แล้วมันสร้างบาเรียเฮ้ยผมเผลอกด skip ไปแล้วก็อยู่ดีๆกระจกไม่แตก เพื่อนๆครับ โอ้โห MISTY ในที่สุด เฮ้ยแบบ peak มากเฮ้ยผมเขา cutscene สวยมากน้อง MISTY มาแล้ว โอ้โห ตัวตัวแรกของ ไอ ดี ครับผม เชโด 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 คือตอนแรกอะผมเห็นชูฟาเคนนึกว่ากระจกจะแตกแล้วเว้ย แล้วดีๆมันมีแสงสีฟ้าพุ่งลงมาจากพื้น มันไม่เหมือนปกติ กระจกมันไม่แตกครับเพื่อนๆ และนี่คือการมาถึงของ อุ๊ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ออกมาจากข้างนอก ออกมาช่วยไซออนมาข้างนอก เยเด้แม่มา แม่มาครับผม เชี่ย มันเขามาสู่ไอดีผมแล้วอะโอ้โห มิสตี้ <laughs>
This place
ฝันที่เป็นจริง
is always weaker without you here, Lou.
สองรอบวันนี้ โอ้ ได้รีวิวแล้วครับ ในที่สุด <laughs>
Victory is achieved.
น้ำตาจะไหล เป็นความรู้สึกปิติยินดีแบบบอกไม่ถูก เฮ้ย มันตื่นเต้นมากนี่ผมแบบขนลุกเลยนะเว้ย คือไม่ได้คิดว่ามันจะได้แล้วกดผิด ไปกด skip
It's okay.
ไปกด skip
So forgettable.
แล้วพอไป skip ปั๊บมันแบบเวแล้ว skip เข้าใจป่ะเหมือนแบบเอ้ายังดูไม่จบเลยนะครับ นี่อัพหน่อย ยั่วหน่อยอัพอัพ
I was able to.
อัพยั่วคนขิงหน่อยนี่คนขิงสองศูนย์สองหนึ่งว่ะมันต้องแบบนี้ว่ะคือคือผมอะไม่คิดว่ามันจะได้แล้วผมกดไปแล้วแล้วมันเป็นชูฟาเคนมาใช่ป่ะแล้วที่ผมเริ่มสังเกตว่าเฮ้ยมันแปลกไปคือไอ้ปุ่ม skip ตรงชูฟาเคนน่ะปกติเวลามันกระจกจะแตกใช่ไหมครับถ้ามันไม่ได้แน่ๆมันจะขึ้น skip ให้เรากดเว้ยแต่จังหวะชูฟาเคนมันจะระเบิดพลังอะไอ้ปุ่ม skip ที่ผมควรต้องกดได้อะมันหายไป แล้วผมก็งงว่าเฮ้ยทำไมกด skip ไม่ได้วะแล้วจังหวะนั้นน่ะแสงสีฟ้ามันหล่นลงมาเพื่อนเห็นป่ะเออ มันเลยแบบอือหือมันเลยแบบแจ่มมากเดี๋ยวขอดูพลังแฝงหน่อยวะ เปิดไปเลย อ๋อนี่ไงมันต้องใช้ อืม โหมันมันปลดหลายขั้นมากเลยอ่ะ อืมมันต้องมานั่งปลดของมันเนี่ยเดี๋ยวมันต้องใช้ทานเซนหนึ่งเพื่อปลดแง่งแง่งนี้ โอ้โหแง่งสองใช้หนึ่งแง่งนี้ใช้อีกหนึ่ง เนี่ยเห็นป่ะใช้ทานเซนสองเนี่ย แล้วอันเนี้ยถูทานเซนสามถึงจะโหมันจะเก่งตอนนี้เลยว่ะ เนี่ยมันมันอาจจะต้องเก่งตอนนี้หู skill มันหายไปเยอะนะ มันก็ stat ก็หายไปเยอะนะครับเข้าใจแล้วเขาบอกว่าทำไมมันถึง นะ น้องมาว่ะเพื่อน น้องมาว่ะเพื่อน นะนิดนึงนะครับขอคลิปนี้ให้ผมได้อวยนิดนึงนะผมขอเอาขึ้นหกดาวในคลิปนี้เลยแล้วกันถือว่าคลิปจะได้ไม่สั้นเกินไปนะถือว่าคุ้มค่าที่สุดในการทำคลิปนะครับเพราะว่าเปิดแต่ละวันแต่ละวันแต่ละครั้งมาไม่ได้เห็นมาพออัดมาคุยกับเพื่อนนะก็ได้เลยนะครับแล้วก็เออผมว่าก็มาลุ้นกันแรกๆก็นึกว่าจะเกลือแล้วนะครับวันนี้โชคดีนะครับน้องมิสตี้มาพอดีก็ทำให้ เรา
Snow falls for all eternity.
รู้สึกคุ้มค่าขึ้นมานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมอัพเลเวล ไปให้สุดเลยครับ ระดับมิสตี้แล้ว นะผมลงลดลงมาหน่อย เอาพอดี เก้าสิบ ไปให้สุดเลยครับฟ้าบ นี่ มาทั้งที จริงๆ อยากได้อาวุธขึ้นมาทันทีนะ เพื่อนๆ ในในคลิปนี้เราได้ MISTY แล้ว ขออาวุธ MISTY สักรอบได้ไหมวะ นี่ อาวุธ MISTY มันมันต้องมาแล้วว่ะ มันต้องมาแล้วว่ะ แต่ก่อนเพื่อนๆแบบ แต่ก่อนเพื่อนๆต้องมาบิ้วผมอะแต่วันนี้ผมบิ้วตัวเองอะเพราะวันนี้ดวงมันดีแล้วอะมันอาจจะดวงดีต่อเนื่องนะครับ มาเจ็ดร้อยให้มันรู้ไปว่าผมจะได้อาวุธมาเสริมแรงได้ไหมนะครับ อันนี้นะ อันนี้นะ อาวุธสวยด้วย ไปครับ ขอเถอะขอแบบ double double ในคลิป ปั๊บ หยุดอย่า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 กระโดดกระโดดกระโดดฮึบ โอ้โห ใจเย็นใจเย็นมอริส โอ้โห แม่งโคตรเกลียดแอนิเมชันมึงเลยไอ้บ้าเอ้ย มึงช่วยทำตู้ให้มันเหมาะสมเหมือนตอนแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทองมา ทองมา เพื่อนดู ดู step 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 เออปัก exclusive โอ้โห ไม่ได้นะครับ โอ้โห เหลือ แปดพัน พอนะ นะครับ ก็สนุกดีนะครับคลิปนี้ เอ่อ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตาม Livenplay Channel อาจจะไม่ได้มาไลฟ์นะ แต่วันนี้ก็มาเปิดเต็มที่เป็นคลิป แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปตีมิวนะครับ นี่ มีคลิปตีมิว มีคลิปทำนู่นทำนี่ แต่วันนี้ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ ได้ MISTY มารีวิวแล้ว เดี๋ยวผมจะลองปั้นนางดูก่อน แล้วเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนว่าความเก่งอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิว MISTY เพิ่มเติมให้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไม่ต้องขิงนะ ผมเจ็บมาเยอะแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่ตอนหน้าของเรานะครับ คลิปหน้าจะเป็นยังไง แล้วก็ไลฟ์หน้าจะเป็นแบบไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้ากับ Livenplay Channel สวัสดีครับ เย้
I start to see. Honey, I'm a perfect ten.